กินส้มทุกวันจะป่วยน้อยลงจริงหรือเปล่า หลายคนเคยได้ยินประโยคที่ว่า กินส้มวันละผล ห่างหมอได้เป็นกิโล ฟังดูเหมือนคำพูดเล่นของคนยุคก่อน แต่ในความเป็นจริงคำพูดนี้มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับอยู่มากกว่าที่คิด ในบทความนี้เราจะมาดูกันว่า ส้มช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายได้จริงไหม แค่กินวันละผลเพียงพอหรือไม่ แล้วจะต้องกินยังไงถึงเห็นผลชัดเจน เริ่มจากข้อมูลโภชนาการของส้มก่อนเลย ส้มขนาดกลาง 1 ผล หรือประมาณ 130 กรัม มีสารอาหารมากมาย เช่น วิตามินซีมากกว่า 100%ของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน ใยอาหารประมาณ 3 กรัม สารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด เช่น ฟลาโวนอยด์และแคโรทีนอยด์ วิตามิน B โพแทสเซียม และแคลเซียมในปริมาณเล็กน้อย แต่มีประโยชน์ วิตามินซีเป็นพระเอกของเรื่องนี้ เพราะมันมีบทบาทสำคัญในการเสริมภูมิคุ้มกัน วิตามินซีช่วยกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นด่านหน้าในการต่อสู้กับเชื้อโรค นอกจากนี้ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ไม่ให้ถูกทำลายจากความเครียดออกซิเดชันซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอ สิ่งที่ควรรู้คือ ร่างกายของเราไม่สามารถสะสมวิตามินซีไว้ใช้ในวันหลังได้ เนื่องจากวิตามินซีละลายในน้ำ ร่างกายจะดูดซึมเฉพาะที่จำเป็น และขับส่วนเกินออกทางปัสสาวะ ดังนั้นการได้รับวิตามินซีจากอาหารอย่างสม่ำเสมอทุกวันจึงสำคัญมาก แต่ส้มไม่ได้ดีแค่วิตามินซี ส้มยังอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ โดยเฉพาะเฮสเพอริดิน และนาริรูติน สารเหล่านี้มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ต้านไวรัส และยับยั้งเชื้อแบคทีเรียบางชนิดได้อีกด้วย รวมถึงช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง เช่นหลอดเลือดอุดตัน ความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจ ที่สำคัญคือส้มมีใยอาหารในปริมาณที่ช่วยดูแลสุขภาพลำไส้ ซึ่งเป็นที่อยู่ของเซลล์ภูมิคุ้มกันมากถึง 70% ของทั้งร่างกาย ลำไส้แข็งแรง ก็เท่ากับภูมิคุ้มกันก็แข็งแรงขึ้นด้วย มาดูตัวอย่างจริง คุณการ อายุ 42 ปี ทำงานออฟฟิศ และป่วยบ่อยทุกหน้าหนาว เมื่อเธอลองเริ่มกินส้มวันละ1ผลในตอนเช้า พร้อมกับปรับพฤติกรรมการนอนให้เพียงพอ และเพิ่มผักในมื้อเย็น เธอสังเกตว่าอาการเจ็บคอและหวัดหายไปนานขึ้นกว่าทุกปี และไม่ต้องกินยาแก้แพ้บ่อยเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ถามว่าส้มอย่างเดียวทำให้หายป่วยเลยไหม คำตอบคือ ไม่ใช่ แต่มันคือส่วนหนึ่งของพฤติกรรมสุขภาพที่ช่วยเสริมกัน เพราะการเสริมภูมิคุ้มกันต้องมองแบบองค์รวม คือนอนให้พออย่างน้อย 7-9 ชั่วโมง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ลดความเครียด ล้างมือบ่อยๆ กินอาหารที่สมดุล ส้มจึงเป็นผู้ช่วยที่ดี แต่ไม่ใช่พระเอกที่แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง แล้วน้ำส้มล่ะ ได้ผลเท่ากับกินผลสดไหม ต้องบอกว่าไม่เท่ากัน น้ำส้มหลายยี่ห้อมีการเติมน้ำตาล และผ่านกระบวนการที่ทำให้ใยอาหารหายไป แม้จะได้วิตามินซี แต่การดูดซึมจะเร็ว และทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งเร็ว โดยเฉพาะในคนที่มีปัญหาเบาหวาน หรือดื้ออินซูลิน ถ้าชอบดื่มน้ำส้มก็ควรเลือกแบบคั้นสด และดื่มในปริมาณพอเหมาะ ไม่เกิน 1 แก้วเล็กต่อวัน แต่ถ้าให้ดีที่สุดคือกินผลสดพร้อมเปลือกขาวบางๆ เพราะตรงนั้นคือแหล่งใยอาหารชั้นดี ในงานวิจัยปี 2020 จากวารสาร Frontiers in Immunology พบว่าคนที่ได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอ มีแนวโน้มป่วยจากโรคระบบทางเดินหายใจน้อยลง และถ้าป่วยก็ใช้เวลาฟื้นตัวเร็วขึ้นด้วย งานวิจัยอื่นๆ ก็สนับสนุนว่าสารฟลาโวนอยด์ในส้ม ช่วยลดความเครียดออกซิเดชันและการอักเสบในร่างกาย แต่ต้องย้ำอีกครั้งว่า ส้มเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ทางลัด ถ้าคุณกินฟาสต์ฟู้ดทุกวัน นอนตี 2และไม่ออกกำลังกายเลย ส้มหนึ่งผลต่อวันคงไม่ช่วยอะไรมากนัก แต่ถ้าคุณดูแลตัวเองโดยรวม และเพิ่มส้มเข้าไปเป็นหนึ่งในอาหารประจำวัน นั่นแหละจะเห็นผลชัดเจนแน่นอน เคล็ดลับเพิ่มเติมในการกินส้มให้ได้ผลที่สุด 1. กินตอนเช้าหรือระหว่างวัน เพื่อกระตุ้นการเผาผลาญและสดชื่น 2. กินคู่กับโยเกิร์ตหรือน้ำเปล่า เพื่อเสริมใยอาหารและความอิ่ม 3. สลับกับผลไม้รสเปรี้ยวอื่น เช่น มะนาว สับปะรด กีวี หรือฝรั่ง 4. อย่าเพิ่งแตะอาหารเสริมวิตามินซี เพราะส้มมีสารอาหารครบกว่าในรูปแบบธรรมชาติ ประโยชน์อีกอย่างของส้มที่หลายคนไม่รู้คือ ช่วยให้สมองสดชื่นขึ้นด้วย กลิ่นของส้มมีฤทธิ์ช่วยลดความเครียด และกระตุ้นสมองให้รู้สึกตื่นตัว วิตามินซียังช่วยเสริมการผลิตสารสื่อประสาทในสมอง เช่นเซโรโทนิน และโดปามีน ที่ส่งผลต่ออารมณ์และพลังงาน อีกข้อที่น่าสนใจคือ ถ้าเทียบกับผลไม้อื่น เช่น กีวี มีวิตามินซีสูงกว่าส้มต่อกรัม มะละกอ มีวิตามินซีและเอนไซม์ช่วยย่อย ฝรั่ง วิตามินซีจัดเต็มแถมราคาถูก สตรอเบอรี่ สารต้านอนุมูลอิสระเพียบ แต่ส้มยังได้เปรียบในเรื่องของความสะดวกและกินง่าย ไม่ต้องมีอุปกรณ์ปอก ไม่ต้องล้างเปลือกให้วุ่นวาย พกพาได้ง่าย แถมราคาถูกและหาซื้อได้ทั้งปี โดยเฉพาะในเด็กและผู้สูงอายุ การได้ส้มวันละหนึ่งผล คือการเสริมสุขภาพอย่างง่ายๆ ที่ช่วยลดโอกาสป่วย ฟื้นตัวไว และให้สารอาหารครบถ้วนในคำเดียว ดังนั้นส้มหนึ่งผล มีวิตามินซีมากพอในแต่ละวัน มีสารฟลาโวนอยด์ต้านอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยเรื่องลำไส้ และความสดชื่นของสมอง ไม่ใช่ยาวิเศษ แต่เป็นตัวช่วยที่มีหลักฐานสนับสนุน ดังนั้นถ้ากินร่วมกับพฤติกรรมสุขภาพอื่นๆ ก็จะเห็นผลชัดเจน วันนี้คุณกินส้มแล้วหรือยัง รู้สึกยังไงกับการดูแลสุขภาพผ่านอาหารธรรมชาติ มาแชร์กันในคอมเมนต์ แล้วอย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆ แค่วันละผล